ข่าวดีในรอบปี ซุปตาร์หนุ่มหวนคืนวงการแล้ว จับตา series บทสุดปัง เป็นที่ทราบกันดีว่าพระเอกซุปตาร์เกาหลีใต้ คิมซอนโฮ ปฏิเสธงานทั้งหมดในปี 2022 ทั้งงานแสดง การต่อสัญญาโฆษณา และ plan แฟนมิทติ้งต่างประเทศ โดยจะมีเพียงภาพยนตร์เรื่อง Sad Tropic ที่คิมซอนโฮกำลังทุ่มเทถ่ายทำอยู่ และการแสดงละครเวที Touching the Void ที่เพิ่งจบลงไปหมาดๆ แต่ล่าสุดมีข่าวดีให้แฟนๆ ชื่นใจ หลังซอเอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของคิมซอนโฮ ยืนยันว่านักแสดงหนุ่มกำลังพิจารณาเชิงบวก ในการรับบทนำ series โรแมนติกย้อนยุค The New Tower of Hearts ผลงานโดยยุนอีซู ผู้เขียนเว็บตูน Love in the Moonlight series เล่าเรื่องราวโรแมนติกในยุคโชซอน รัชสมัยของกษัตริย์เซจง ระหว่างอีฮยาง องค์รัชทายาทผู้เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ และชื่นชอบดวงดาว และแฮรู หญิงสาวลึกลับที่สามารถมองเห็นอนาคตได้ งานนี้แฟนๆ จะได้เห็นบทบาทใหม่ของคิมซอนโฮในลุคย้อนยุคหรือไม่ ต้องรอติดตามและลุ้นกันต่อไปค่ะ